ลักษณ์ของมันน่ะเนาะตำบักหุ่งก็มีกลิ่นตำบักหุ่งแบบบ่มันบ่ยอมแพ้กัน ชีสก็กลิ่นของชีสประมาณนี้น่ะแหมเธอมาฉันก็มาสิประมาณนี้
ใส่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นกินกับชีสว่างหั้นน่ะน้องจ๋ากินกับชีสลุงลองอยู่บ่
บ่ ใส่
อื้อหือ
มึงซิมเบิ่งดูนี่ กินกันนี่แม่นบ่ ลองเบิ่ง
อื้อหือมันจะกินก็เต็ม
ใส่มาลองเบิ่งกันนะ
ลุงหยิบเอาลุงน่ะหยิบได้จะได้ของ
เป็นจั่งใด
อืม
โอ้ยลุงเห็นเสื้อสายฝรั่งบ่จักบ่
อย่าเอาหลาย
คือเป็นจั่งซั้น
อืม
เจ้าสิให้กูกินทั้งห่วงไว้มึงสิให้กูกินได้หยังวางซั่นโอ้ยนี่แม่ โอ้ยจังสิให้ผมกินเทิงห่วงไว้เงือดหลาย คือบ่ซ้ำซ้ำหัวไม่ขีดให้กูกินบางซั่น เออคนนี้ ห่วงคือแม่มึงสิแต่น้อยๆแม่นจังซี่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพี่น้องครับมื้อนี้เดี๋ยวตำซั่วกุ้งสดมาฝากพี่ฝากน้องไปแซ่บนำกันครับผม กินตอนแลงๆเด้อพี่น้อง
น้องจ๋า น้องจ๋ามีอันนี้มานำจ้ะ
ยัง
หมูดิบน้องจ๋าเก็บไว้แต่โดนโดนพู้น
อืม
น้องจ๋าเก็บไว้แต่โดนโดน
เอาคือมีอย่างอยู่หั่นคือมีหนัง
เป็นพลาสติกเด้
บ่มันแข็งมันสิกินได้บ่จ๊ะเอ้ย
<laughs>
บ่อ่อนบ่หยังเอาโลด มันเบิดอายุแล้วบ่
เออดอก อืมเอ้า ติดเดี๋ยว
มันเบิดอายุแล้วบ่จ๊ะเอ้ย
ว่าเบิด
เขาจะกินรสก็สิกินอันนี้เอา โอ้ มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับผมนี่โอ้กุ้งดีล่ะ
เป็นสูตรแบบใหม่
โซ่หมูขาด หมูแผ่นขาดแล้วนะ มาพี่น้องอือมามา
มันถูกอากาศบ่ได้ ปิดมันไว้ไงลุง มันเลยแข็งมันบ่ได้เบิดอายุเด้อจ้าหาว่าเด้อ
บ่ แซ่บพี่น้องมาอู้พี่น้อง เป็นไง
อื้อหือ
แซ่บเลยบาดเส้น
กินแบบ
เส้นตำมีคือเก่าพี่น้อง พูดอะ คักบ่ เส้นใสคือเส้นตำคือเหนียวคือคักแท้สมซื่อแท้เลย พูดอะ มาพี่น้องมา อื้อหือ อืม ผักกาดจอง
สุดสุด
หืม
เบิดแล้วบ่
หืม
อืมจ้าหมูดิบ
แซ่บพี่น้อง
อืมจ้าหมูดิบ อืม
อากาศเย็นลมบ่มี
หมูดิบ กินกับหมูดิบจ้ะนี่ นี่ กินไปเลยบัดนี้ หูดับกลับไปพ้ออังใจโรงบาลเด้อจ้ะ อื้อหือ
มันกินได้ นี่เอา กินกับชีสน่ะแฮ่งแซ่บ อาหารฝรั่งบ่รู้บ่บักแพงหนึ่ง
มิกเด็กกับทุกเมนูอีหลี ตำบักหุ่ง
ไข่แฮมเนี่ยมั้ง
แฮม
แฮมเลยจ้ะ มันเหมือนหมูดิบมันจะเอิ้นหมูดิบซื่อซื่อ
เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ
แฮม Parma ham
เออ
อืมจ้ะแกคิด ป้ามันสิเข้ากันเถาบ่ อืมกับตำบักหุ่ง
เก็บไว้อันหนึ่งติล่ะ เจ้าสิได้ถ่ายช็อตของเจ้า
บ่
มาพี่น้องมา
เคยกินบ่ พี่น้องเคยกินตำบักหุ่งกับชีสอยู่บ่
อืม
หาแล้วเอาอีกแล้ว สิบ่เป็นคือจั่งอันนั้นบ่ฮึ น้องใจอยากลองกินส่ำนี้เบิ่ง มันสิเสียของ <laughs> ลุง <laughs> ใจก็กินแนวแผงแผงเนาะ
อืม
อืมจ้าแล้วก็
เอารถเก่าลุงกินอย่างลุงกินอย่างเดียว อืม
<laughs>
อืม
อืม อย่าไปหาเฮ็ดจ้ะ <laughs> อย่าไปหาเฮ็ด <laughs>
อืม
บ่น่าเลย อืม กินกับแคบหมูเราคือกว่านี่จ้ะ
มึงอ่ะ
อันว่างหั้นบ่
อืม
มันก็แบบว่าเอกลักษณ์ของมันน่ะเนาะ ตำบักหุ่งก็มีกลิ่นตำบักหุ่งแบบบ่ มันบ่ยอมแพ้กัน ชีสก็กลิ่นของชีสประมาณนี้น่ะแหม เธอมาฉันก็มาสิประมาณนี้
ใส่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นกินกับชีสว่างหั้นน่ะ น้องจ๋ากินกับชีส
บ่
ลุงลองอยู่บ่
ใส่
อื้อหือ
ซิมเบิ่งนี่กินกันนี่มันบ่ลองเบิ่ง
ว่างหั้นมันจะกินกับเส้นบ่
ใส่มาลองเบิ่งกันนะ
ลุงหยิบเอาลุงน่ะหยิบได้เสียดายของ
เป็นจั่งใด
อืม
โอ้ยลุงเห็นเสื้อใส่ฝรั่งบ่จักบ่
อย่าเอาหลาย
คือเป็นจังซั่น
อืม
เจ้าสิให้กูกินทั้งห่วงไว้มึงสิกูกินได้หยังวางซั่นโอ้ยนี่แม่โอ้ยจังสิให้ผมกินเด้อห่วงไว้เงินหลายคือบ่ซ้ำซ้ำหัวไม่ขีดให้กูกินบางซั่น
<laughs>
เออคนนี้ห่วงคือแม่มึงสิหน่อยแม่นจังซี่ล่ะ อืม
ก็ฉีด <chuckles>
แบบ คือแบบว่า ศิลปินไปโกอินเตอร์
<laughs>
อืม ยุโรปอืม
กดอินเตอร์เลยบ่
อร่อยอยู่ อืม
แซ่บอยู่เนาะ มันมี มันหอมชีส
อืม เขาก็บอกพี่น้องว่ายาย
อืม แต่ว่ามันบ่ค่อยเข้าเลย แต่ว่า อย่าไปกินกับมันดีกว่า
อืม
อืม อยู่กับมันซะ
อืม อืม อืม
อืม แบบแซ่บอะ
อืม
อืม
แซ่บอีหลี
อืม อืม ชอบ ชอบหมูอะค่ะ กุ้งต่อ
อืม
อื้อฮือ แซ่บ
ผักก้านจ่องอิหยังเป็นที่เข้ากันกับตำซั่วข้าวปุ้นซาว แซ่บ อืม
แม่นเบิดแล้วบ่
อืม อ่อนครับ
อ่อนอ่อนน่ะบ่ขม บ่มีความขมอะ
อืม อืมน้ำตำ
หือ
นะ อืม
ราดเลยค่ะ
อืม
ว้า สดชื่น ส่วงวะ ส่วงวะ <laughs>
กินสมุนไพรมาบ่มาสร้างว่าเป็นเนี่ยหัว หัวพร้อม
อื้อฮือ
พุ่นน่ะอืม อืมแซ่บๆพี่น้อง อืม
ทำไมรู้สึกว่ากินกุ้งแล้วมันส่วงจังเลยคะ ไม่พอนะ มันต้องราดนำ อืม มาส่วงวะ นำกันเด้อจ้า
ว่า ส่วงว่าเอามาดูเด้อ เอ้า กูก็บ่ได้นั่งทับเส้นมึงนะ โอ้โหเนี่ย
ลุงลองเว้าเบิ่ง
ตัวใหญ่อีหลี
ลุงลองเว้าเบิ่ง
กูว่าอีหลีกูบ่เป็นหยังเลยล่ะกูบ่เสียตื่นขึ้นมึงเนาะ
ลุงบอกว่า ลุงบอกว่า มาทวงบาทนำกันนะคะ
อืม
<laughs> ลุงลองเว้าเบิ่ง
มาสวงวะน้ำกันครับ ว้าย เออบาทเนี่ยเนี่ยเบียร์
ไปโดนตัวไหนมา
กินผ้ามาแฮมบ่
อืม
อืม
โอ้เสียง
มันก็พันกันซ้ำ
จังหวะ
อืมบักยาเสร็จแล้วเนี่ย
อืมเป็นบ่เพิ่น เพิ่นละ อืม ครับครับ
มันพาตำกุ้งไปโกอินเตอร์อยู่ฝรั่งเศส ผ้าไหมแฮมเป็นของฝรั่งเศสบ่ฮึป้าบ่ฮึลุง
ถามพี่น้อง
มันมาจากประเทศหยังเนาะจ้ะ จ๋าบ่ได้อ่านอยู่ป้ายมันอยู่ซองมันถิ้มไปละ เราจะพา น้องไปโกอินเตอร์นะคะ อืมจ้ะ ใส่ลงไปโอ้ยแข็ง <laughs> อืมจ้ะ มาส่งมา
ห่วย อืมถือกระเจ้าด้านมันคลิปนี่ ร้อยหนึ่งเอาบาทหนึ่งไปอันบ่ถึงให้ น้องมาแล้ว อืม
อืมแข็งอ่ะลุง
ครั้งมา ไม่รู้ หาเสริมบันเนี่ย
เอาเลยลุง
หาเร็ว
มันแข็งอ่ะ อืมลุงเอาเลย เอาเลยลุงอันนี้ เอาเลยอันนี้ไหม
เอาเลยเมื่อคืนกูนี่อย่าง
อืมเอาอันนี้อันนี้ เครื่องตะกิบแบบนี้
สอกกูได้บาทนี่สอกกูได้บาทนี่เออ
อืมสองใช่ไหม
อืม เอาเลยตัวคือเขาหนีพี่น้อง
อืมจ้ะ บอกบ่โอ้ย
มันมึนคักร้านก็ดี
อืมจ้ะ
แซ่บพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อเบิดแล้วล่ะ
เอา
จัดไปลูก ที่แรกว่าจะกินกุ้งดองเนาะละลายบ่ทัน
ใช่แล้วค่ะ คลิปหน้าเด้อจ้า มาเบิ่งนำแหน่เด้อ
เกี่ยงตับเลยเฮา
อืม
โอ้ใจเกือบขาด
สุดปอด
เอาครับพี่น้องสำหรับวันนี้ก็เอาน้องจ่าละอยากกินกุ้งกุ้งกุ้งสดบอกว่าตำซั่วกุ้งสดบ่ได้กินโดนละก็เลยจัดให้เพิ่นคือเก่าผมมันบอกไปซื้อของมากับน้องเบียร์ดังถ่าอยากกินก็เลยซื้อเขามานำเอาสำหรับคลิปนี้ถ้าพี่น้องมักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นเซเว่นน้องจ๊ะจ๊ะ Channel นำเด้อพี่น้องครับอ่าถ้าหัวเราะเกินไปหรือว่าถ้าล่วงไปมื้อนี้มันก็เสียงตื่นเนาะพี่น้องเนาะบางคนมันก็หลุดแน่นะพี่น้อง
ก็ขอโทษด้วยจ้า
ครับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องครับถือว่าลูกหลานที่เป็นคอนเทนต์นะพี่น้องเอาบ่ได้ตั้งใจดอกแต่ว่ามันหัวไปซื้อมันนี่ล่ะเอาสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันไหมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ